สวัสดีครับ
ดีค่ะ
พี่มี อันนี้รู้ไหมครับว่าอะไรสีเขียวเขียว เป็นไพ่นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเบอร์เลยอันนี้มันเป็น ลูกตากบอันนี้เป็นจมูกกบ พี่จะเอากระดาษแผ่นเนี้ยสีเขียวเนี่ยพับเป็นรูปกบพับเป็นไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เคยพับไม่เคยพับเล่นเลย
ไม่เคย
โอเคเดี๋ยวพี่จะพับให้ดูนะครับว่าเป็นรูปกบพับยังไงพับอย่างนี้ครับ พับมุมนี้เข้ามาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เมื่อกางออกมาชึบมีขากบแล้วก็นี่ก็เป็นขาหน้า เห็นไหมครับเป็นตัวกบแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งกระโดดสิใจเย็น อ้าวอย่างนี้ก่อนอื่นนะครับ ลองจับดูก็ได้ครับ ให้มันกระโดดเป็นไหม ไม่โดดนะ กดก้นมันปุ๊บ บางทีถ้ากดแรงๆมันก็จะกระโดดไกล นี่ ไม่เป็นไรก่อนอื่นนะครับพี่จะให้เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่จะเล่นเอาไพ่มาให้เลือกนะครับแป๊บหนึ่งแบมือมาครับเอากบวางไว้ก่อนนะครับ พี่จะให้กบเนี่ย เลือกไพ่กบนี้มันฉลาดมากมันเลือกไพ่ได้เอางี้แล้วกัน คราวนี้พี่จะกรีดไพ่แล้วปล่อยไพ่ตกลงไปนะครับให้บอกว่าหยุดตรงไหนก็ได้นะครับตรงตำแหน่งหนึ่งนะครับเยอะ โอเคเอาไพ่ไปจับเลยครับว่าเบอร์อะไรไม่ต้องให้เห็นนะครับให้กล้องเห็นด้วย เสร็จแล้วใส่เข้าไปในสำรับ ใส่เข้าไปเลยครับ พี่จะทำการสับไพ่ก่อนเพื่อให้ไพ่ที่ เลือกตะกี้นะครับ คละลงไป โอเค ตอนนี้ไพ่อยู่ไหนก็ไม่ทราบนะครับของสำรับ พี่จะกรีดไพ่ลงบนโต๊ะแบบนี้ นี่ จากนั้นเอากบตัวนี้ครับ วางไว้ตรงนี้ครับวางไพ่นี้นะ แล้วเดี๋ยวอ้อมเอามือกดข้างหลังกบแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้กบวิ่งไปนะครับ ชอบตรงไหนก็ให้กบไปหยุดตรงนั้นครับ กดไปตรงๆนะครับ กดไปตรงๆ กดตรงๆลงไปไม่ต้องเขี่ยมันครับกดแบบนี้ครับ ใช่อย่างนั้นแหละครับหน้าหนึ่ง ไม่ต้องเขี่ยมันครับกดไปตรงๆตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ค่ะ
โอเคงั้นเราคัดไอ้ที่ไม่ต้องการออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในบริเวณนี้ กบตัวนี้มัน จะรู้นะครับว่าไพ่ที่ผู้ชมเลือกเนี่ยมันอยู่ที่ไหน อันนี้เราจะคลี่ไพ่ออกมาเพื่อให้ห่างกันมากขึ้นนะครับ อันนี้ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับกดแบบนี้นะครับกดแบบนี้ให้กบมันเลื่อนไปหรือจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับเลื่อนไปตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ไปนี่เหรอครับ โอเคเอาที่เหลือออกหมดเลย ลองดูนะครับ ความฉลาดของกบตัวนี้ก็คือมันสามารถ เลือกไพ่ที่ผู้ชมเลือกได้ด้วย เอามาดูกันนะครับ1 2 3เห็นไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เสียชื่อพ่อหมดเลยเจ้ากบน้อย
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่นะ อ๋อ งั้นแสดงว่ามันหิวแน่ๆเลย มันคงกินเข้าไปแล้วล่ะเมื่อกี้มองเห็นไหมมันกินเข้าไปแล้วไพ่ไปที่เลือก
ไม่เห็นค่ะ
แล้วลองดู ลองแกะดูครับลองหงายท้องมันดูสิ แล้วก็คลี่ออกมาดูสิครับ
เออ เอ้ยใช่ด้วยอ่ะ
เห็นไหมครับ ไพ่ที่ผู้ชมเลือกครับ2โพธิ์ดำครับ
มาอยู่ได้ยังไง
อ้าวเจ้ากบมันกินไปนี่เอง